พุทธังสรนังคัดจามิธรรมังสรนังคัดจามิสังฆังสรนังคัดจามิทุติยามปิพุทธังสรนังคัดจามิทุติยามปีธรรมัง สารนังกาจามิทุติยามปิสังขังสารนังกาจามิตาติยามปิพุทธังสารนังกาจ